สวัสดีครับน้อง จังหวะนั้นโดนอะไรครับ
โดนฮุกครับ
โดนฮุกซ้าย โดนลิ้นปี่เหรอครับ
ครับผม
มันจุกเลยไงครับ
จุกครับ
เสียดายไหมเกมวันนี้จบไวพอสมควรเลย
เสียดายครับ เสียดายฉีดครับ
อาชีพเท่าไหร่ทั้งหมด
30,000ครับ
30,000แต่ว่าเหงื่อยังไม่ทันซึมเลย พลาดก่อน คิดว่าถ้า ไม่โดนจังหวะนั้นเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะ
ครับผม
วันนี้เหงื่อยังไม่ทันออกอาวุธยังไม่ทันเหงื่อยังไม่ทันซึมเลย เสียดาย
ครับผม
มีโอกาสดีอยากแก้มือไหม
ก็ได้ครับ ก็ซ้อมซ้อมก่อนครับ
อ๋อซ้อมทำฟอร์มก่อน
เดี๋ยวดูก่อนครับผม
คิดว่าจุดไหนที่เราต้องกลับไปแก้ไขในวันนี้ครับ
ก็ ซ้อมไม่หนักขึ้นครับ
ซ้อมหนักขึ้น วันนี้ก็ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราไหม
ก็ขอโทษนะครับวันนี้ ผมทำเต็มที่ครับ
ไม่เป็นไรครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับผมครับผมก็ โอ้เหงื่อไม่ทันซึมเลย
ครับผม
อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
อาชีพ60,000ครับ
60,000
60,000
60,000 บาทครับ
เยอะเคยได้เยอะเท่าไหร่ครับ เยอะที่สุด
ที่นี่เยอะที่สุดแล้วครับ
ที่นี่เยอะที่สุดเลย
ครับผมไปเลย
ไฟแรกเลย
ตั้งแต่ไฟชกมวยมา
ครับผม
เป็นไงความรู้สึกได้เยอะขนาดนี้
โอ้ดีใจครับดีใจครับเรา
เหงื่อไม่ทันซึมเลยดูดิโหน้ำมันยังไม่ลบเลยนะ
ครับแต่เราก็ ไปมั่วนิดหน่อย
อืม
ใช่ครับไปมั่วนิดหน่อยครับเพราะว่า
คิดว่า
กะจะบวกอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าไม่ได้จังหวะนั้นหนึ่งเกมจะออกมาในรูปแบบไหน
ก็สูสีเลยแหละครับ
อืม
เขาก็ฝีมือดี
อืม
ยาวด้วยครับ
เราด้วย
ครับยาว แข้งหนักอยู่ครับ
ใน ที่เราเตรียมเกมเพนเตรียมเกมเตรียมแผนมาสู้เกมยาวคือใช่ไหมครับ
ก็ ครับผมก็บังเขาเอาจอกหมัดหนักๆแบบเน้นๆครับ
อืม
กับแบบเน้นๆเลยครับ
ตอนนี้จบไวไป
ครับอยู่
คาดคิดก่อนไหมว่าเกมจะจบแบบนี้
คาดคิดอยู่ครับเพราะว่าเราหนัก เราหนักกว่าเขา
เรามั่นใจว่าลูกหนักของเราก็น่าจะเผด็จศึกเขาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นไปตามเป้าหมาย
ครับผม
อัดฉีด 60,000 เลย
60,000ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
25
25
ครับผม
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับอยากฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราบ้างไหมครับ
ครับสวัสดีครับฝากติดตามหมดนะครับเต้ย เดี๋ยวค่ายใหม่ก็น่าจะ ไอ จาติกุบลหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับครับ
เราแต่ก่อนเราต่อยมวยเราชื่อเต้ยเลยไหมหรือว่า
ไม่ครับเพชรนครเดชอดุลครับของ
อ๋อนี่ชื่อ
พี่เนาโคราช
อ๋อชื่อเต้ยนี่มาเปลี่ยนไฟนี้ไฟแรกไหม
ครับไฟแรกครับ
เป็นชื่อเล่นเป็นชื่อเล่น
ทำไมถึงเปลี่ยน
ชื่อเล่นเลยครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนครับน้อง
ก็แบบ ชื่อยามันเรียกยากเลยเรียกง่ายๆเลยครับชื่อเต้ยจำง่ายเลยครับ
แบบนี้จำง่ายดีเนาะ ยกสองคิดยังไงถึงเดินลุยเลยตั้งใจจะน็อกเลยไหม
ตั้งใจครับ
คิดแล้วเรารู้ได้ไงว่าเราจะน็อกเขาได้
ก็ เราหนักครับเรา
อ๋อคือยกแรกนี่รู้เลยใช่ไหมว่าทีต่อทีเราดีกว่า
หนักกว่าเยอะ ใช่ครับ
น้ำหนักเก่งๆเท่าไหร่ตอนนี้น้อง
ตอนนี้ผมก็ ลดได้สุดก็118ครับ
118
ครับ
โอ้โหรูปร่างดีมากเลยนะต่อ118
ครับ
คู่ชกเล็งๆเลยไว้บ้างไหม
ยังครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่โมเตอร์ก็ค่อยๆไปนะเพราะเราเพิ่งกลับมาเนาะ
ค่อยๆไปแล้วเพิ่งกลับมาไฟล์สองเลยครับ
โอ้ วันนี้โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยมีอะไรจะฝากกับแฟนมวยหน่อยไหมครับน้อง
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟล์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยสุดยอดมากครับฟอร์มดีมากเลยวันนี้
ครับผมยินดีด้วยครับผม อาชีพ 60,000 ครับผม
ครับ 60,000 บาท